สวัสดีครับ ผมชื่อสีไม้ แต่เพื่อนมักจะเรียกผมว่าไม้ ชีวิตการมาเรียนของผมเป็นอะไรที่ชิลมาก งานของผมก็หนักจนปวดหัว
เดี๋ยวก็สไลด์เอง
ไปไหนก็มีแต่คนทัก กลับมาบ้านพ่อก็ชื่นชมผมทุกวัน
หน้าตาฟกช้ำอย่างนี้ นี่ไม้ไปมีเรื่องกับเขามาอีกแล้วเนี่ย เทอมที่แล้ว ครูเขาก็บอกว่าเราไปโรงเรียนสายตั้งหลายครั้ง ทำไมถึงไม่ทำตัวดีๆเหมือนลูกคนอื่นบ้างเนี่ยพ่อหนักใจกับเราจริงๆเลย
นี่แหละครับ ชีวิตของผม จนวันหนึ่ง
หมดเวลาเปลี่ยนคาบเรียน
งานที่ต้องส่งนะครับท่านให้แต่ละกลุ่มนะครับแบ่งกลุ่มเสร็จแล้วเตรียมงานกันให้ดีนะครับเข้าใจไหมครับ
时间到，请上下节课。
โอเคหัวหน้าห้องบอก
นักเรียนเตรียม นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้นักเรียนที่ต้องการสมัครชุมนุมมาพบกันที่ห้อง สามสองสอง ในเวลานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ครับผมมาสมัครชุมนุม
เต็มแล้วน้อง
เต็มแล้วค่ะ
เต็มแล้วครับ
พี่ครับผมมาสมัครชุมนุมเต็มยัง
ยังไม่เต็มกรอกใบสมัครมายัง
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคได้
นักเรียนชุมนุมจิตอาสาประชุมพร้อมกันที่ห้อง สี่หนึ่งห้า ในเวลานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคน้องๆ ตามนี้นะ แล้วเจอกัน โอเคกลับบ้านได้ โอเคค่ะ ไป
มีไม่ใช่อะไรกันอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้ไปโรงเรียนอะไรเลย
เออที่ที่ไหนนะจะไปที่ไหนกัน เออไม่แน่ใจ
วันนี้ขอมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการน้องจ๋าพี่มาแล้วนะคะว่าเราจะไปทำกิจกรรมกันที่โรงเรียนวัดน้ำรักนะคะในก็ขอสมทบทุนเงินค่ะจากพี่ๆเพื่อนๆชาวศรียาทุกคนนะคะก็นำไปอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์การกีฬาให้กับน้องๆทุกคนเลยค่ะ
เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งด้วยนะคะ
ร่วมบริจาคให้แก่น้องๆที่ยากไร้นะคะ ทำบุญร่วมกันนะคะ ไปก็ได้ค่ะ ขอให้สวยๆนะคะน้อง มากเลยค่ะน้อง มาร่วมทำบุญนะคะ
ฉันเคยรักเธอ
ไม้ช่วยยกของหน่อยดิ
ยกอะไรทำไมต้องยก
เอาก็อยู่ชมรมเดียวกันนะไปช่วยหน่อยดิ ไม้เดี๋ยวเก็บตรงนี้นะ อ้าวบอลหายไปไหนลูกนึงอ่ะ
อยู่นู้นไงพี่
โอเคงั้นเดี๋ยวไม้เก็บตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ไปเก็บบอลก่อน เสร็จแล้วไปกันเถอะ เออไม้อาทิตย์นี้อย่าลืมนะ
ไปไหนอ่ะ
เอ้าก็ไปค่ายไง
อ๋อเออพี่ผมมีเรื่องจะถามอ่ะพี่ก็เรียนเก่งทำไมอยู่ชมรมนี้อ่ะ
อยากรู้ใช่ปะ
ครับ
อยากรู้งั้นอาทิตย์นี้ก็ไปค่ายนะ
สวัสดีพี่ผมเตรียม
เป็นไงไม้ถูกเปล่า
สนุกแต่เหนื่อยอะ เออในคำตอบผมอะ
อ๋อที่ไม้ถามพี่ว่าพี่ทำเพื่อคนอื่นทำไมเหรอ เพราะว่าพี่อะนะอยากทำตามในหลวงไงที่แบบ ท่านทำงานหนักเพื่อคนอื่นอะแล้วแบบ เหมือนการที่พี่อะทำเพื่อคนอื่นใช่ปะมันทำให้พี่มีความสุข แล้วพี่ก็คิดว่าการที่เราให้เขาไปเท่าไหร่อะนะเหมือนเราก็ได้กลับมาเท่านั้นน่ะ
ไม่ได้อะไรอ่ะ
ไม้มีความสุขไหมอะที่เห็นเด็กๆมีรอยยิ้มอะตรงนั้นแหละคือความสุขของพี่แล้วพี่ก็คิดว่าการที่เราทำเพื่อส่วนรวมอะมันทำให้พี่มีความสุข
จริงเหรอ
เดี๋ยวไม้ก็รู้เองไปเก็บของกลับมาเถอะ
เออพี่เนทมีค่ายไปไหนกัน
มีเดือนหน้า
งั้นผมไปด้วย
เจ๊ไปดิ
ไปกินข้าวกัน
น้อง น้องน้องกระเป๋าตกอ่ะ น้องกระเป๋าตก
เป็นไรไหมพี่ ผมเข้าใจแล้วทำไมพี่มีความสุขที่ได้ช่วยคนอื่น